สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กำลังจะไปทานอาหารที่ร้านชาลีออตบางแสนค่ะชาลีออตบางแสนก็จะตั้งอยู่ที่ทางขึ้นเขาสามมุกนะคะติดริมทะเลเลยค่ะแล้วก็เป็นร้านอาหารไทยแล้วก็มีอาหารสไตล์ยุโรปด้วยค่ะ I've been shining in the sunlight I've been thinking how I'm alright There's a reason for my feelings There's a reason why I'm healing, yeah I feel higher than the ceiling All because of you You and I were so sweet, so sweet Talking till we're asleep, asleep Every night I fall deep, fall deep but love, yeah But you really get me, get me Fall to my knees, my knees, every บรรยากาศด้านในร้านนะคะจะติดทะเลเลยค่ะ oh eating, yeah. ที่ร้านจะมีบ่อกุ้งบ่อหอยแล้วก็บ่อปลาบึกด้วยค่ะ oh อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วค่ะ กเย็นทางลานก็จะเปิดไฟสวยมากๆเลยค่ะตอนกลางคืนก็จะมีเล่นดนตรีสดด้วยนะคะ someone, oh, oh. สำหรับร้านชาลีออดบางแสนตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะคะก็คือตอนนี้รับคนละครึ่งแล้วเที่ยวด้วยกันแล้วก็มาทานตรงกับวันเกิดก็จะลด10%ค่ะสำหรับจ่ายเงินสดนะคะแต่บัตรเครดิตก็จะลด5%ค่ะ